สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้น่ารักน่ารักกับเรื่อง Castaway on the Moon ส่องนักรักซะเลยหนังในปี 2009 ค่ะ เรื่องราวของชายหนุ่มที่คิดลาโลก เพราะหนี้สินมากมาย แต่ไม่ยักตาย ดันฟื้นขึ้นมาบนเกาะร้าง และวิถีการดำรงชีวิตให้อยู่รอดของเขาเกิดไปสะดุดตาหญิงสาวนักส่องกล้อง ในห้องบนตึกสูง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เราไปชมการสปอยหนังเรื่องนี้กันต่อเลยค่ะ พระเอกเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายล้านบาท จนคิดกระโดดแม่น้ำฮันฆ่าตัวตายให้จบๆไปซะ แต่เขาดันฟื้นขึ้นมาบนเกาะกลางแม่น้ำ โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ เลยเดินสำรวจเกาะดู แล้วก็พบว่านี่มันเป็นเกาะร้าง จนคืนนั้นเขาต้องนอนกับกระดาษหนังสือพิมพ์ เช้าขึ้นมาก็เริ่มมีหวังเมื่อเห็นเรือท่องเที่ยวกำลังผ่าน เขาตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีคนสนใจ เลยเอาโทรศัพท์ที่แกะตากไว้มาประกอบ และมันก็กลับมาใช้ได้ เขาโทรไปขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อ แล้วก็รีบตัดสายไป เขาก็เลยโทรหาแฟนเก่า ซึ่งเธอก็ไม่สนใจใยดีเขาตัดสายไปอีกคน แล้วจู่ๆค่ายโทรศัพท์มือถือก็โทรมาเสนอโปรโมชั่นดีๆให้กับเขา เขาพยายามบอกว่าแบตกำลังจะหมดแล้วให้ช่วยโทรบอก 911 ให้หน่อย แต่ปลายสายก็ไม่สนใจจนสุดท้ายแบตก็หมดลงไป เขาเลยคิดที่จะว่ายน้ำกลับไป แต่น้ำมันทั้งหนาวและเย็น ระหว่างนั้นเขาก็นึกถึงแต่เรื่องเลวร้ายในชีวิต ทั้งการสัมภาษณ์งาน แฟนสาวที่ว่าเขาไม่เอาไหน และไหนจะพวกบัตรเครดิตที่ตอนโฆษณาแสนสวยหรู แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความเศร้า เขาตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งด้วยความหมดแรง แล้วตัดสินใจที่จะแขวนคอให้จบสิ้นกันไปซะ ระหว่างนั้นเองดันปวดท้องจูดๆขึ้นมา มันจะพุ่งปรี๊ดออกมาให้ได้ เลยต้องหาที่ปล่อยของก่อน แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นดอกไม้ เขาเลยกระดึบกระดึบไปเด็ดดอกไม้ ลิ้มรสความหวานของมัน เด็ดแล้วเด็ดอีก ปากก็กินเข้าไป ตูดก็เอาออกมา เขาร้องไห้เวทนากับตัวเอง แต่แล้วเขาก็หยุดคิดเรื่องฆ่าตัวตายเอาไว้ก่อน แล้วไปหาของกิน แต่ก็เจอแต่เห็ดที่ขึ้นอยู่แถวนั้น แต่ก็ลองกินมันดูแต่พอตกเย็นก็พยายามเอาไม้ถูกับไม้เพื่อที่จะจุดไฟ ทำอยู่ตั้งนานจนเกิดความโมโหก็เลยเอาไฟแช็กมาจุดสูบบุหรี่แก้เซ็ง แล้วทำไมเขาไม่เอาไฟแช็กจุดตั้งแต่แรก แล้วก็ไปยืนริมน้ำถกกางเกงพร้อมกับโชว์ของลับ เรียกเจ้าหนี้มาดูอย่างเย้ยหยัน หลังจากนั้นเขาก็พยายามใช้ชีวิต เก็บขยะไปเรื่อย จนไปเจอเรือเป็ดเก่าๆ เขาลากมันออกมา และนี่ก็เลยเป็นบ้านหลังใหม่ของเขา ซึ่งก่อนหน้านี้เขาพยายามมากว่า 7 ปีที่จะเก็บเงินซื้อบ้าน แต่ตอนนี้ฝันของเขาก็เป็นจริงแล้ว ในวันต่อๆมา เขาพยายามทั้งจับเป็ด จับปลา หาไข่นก แต่ก็ไม่สำเร็จสักที เขาเลยจำเป็นต้องกินเห็ดต่อไป จนสุดท้ายเขาก็ได้กินปลาเผาอย่างอร็ดอร่อย แต่ปลาพวกนี้ไม่ได้เกิดจากความพยายามที่เขาจะจับมันเอง แต่บังเอิญว่าเขาไปเก็บขวดแชมพูมาสระผม แล้วปลาก็ลอยคอขึ้นมาตายอย่างง่ายดาย แถมปลาที่เขายังกินไม่หมด นกก็มากัดกินซาก สุดท้ายแล้ว นกก็ตายตามปลานั้นไป เขาก็เลยได้นกมากินต่ออีกมื้อหนึ่ง แสดงว่าแชมพูในขวดนั้นเป็นยาที่แรงมากๆ แต่ตัวเขาก็ยังปลอดภัยดี ชีวิตของเขาเริ่มสุขสบายขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องทนทุกข์กับหนี้สินอีกต่อไป ในขณะที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลา เธอคือนางเอกของเรื่องค่ะ หน้าตาน่ารัก แต่ติดไปทางซกมก ถึงขั้นกลากเกลื่อนขึ้นใบหน้า แต่จริงๆแล้วเธอเป็นโรคฮิคิโคโมริ หรือว่าโรคแปลกแยกจากสังคม ไม่ต้องการพบปะใครๆ นี่เธอก็ไม่ออกไปไหนมา2 ปีแล้ว กินนอนอยู่แต่ในห้องที่รกและเต็มไปด้วยขยะ ชีวิตของเธออยู่ในโลกออนไลน์ เธอใช้ชีวิตปลอมๆอยู่ในนั้น งานอดิเรกของเธอก็คือการส่องกล้อง เธอมีความสุขเหมือนได้ร่องลอยไปในอากาศ แล้วเธอก็ส่องกล้องไปที่เกาะร้าง และเห็นคำว่าช่วยด้วยผ่านตาไปไวๆ เธอก็เลยส่องหาจนเจอคนที่กำลังจะจบชีวิต ซึ่งเธอก็ตกใจสุดขีด เธอรีบวิ่งไปนอนในตู้เสื้อผ้า เหมือนฝันร้ายจนลืมไม่ลง แต่หลังจากนั้นเธอก็ยังส่องพฤติกรรมและถ่ายภาพเขาไว้ตลอด เธอปริ้นรูปเขาเก็บไว้ดูต่างหน้า ตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาเริ่มขอความช่วยเหลือ จนกระทั่งตอนนี้เขาไม่ต้องการมันอีกต่อไป เพราะเขาเริ่มมีความสุขกับชีวิตที่นั่น และพอเวลาเห็นเรือผ่านมาเขาก็จะวิ่งไปแอบ เพราะกลัวคนเห็น แต่แล้วก็ดันไปเจอกับซองบะหมี่เข้า จากรูปหน้าซองมันทำให้เขาอยากกินมาก แต่ก็โชคดีที่ในซองยังมีเครื่องปรุงซอสถั่วดำอยู่ แต่เขาก็เก็บมันเอาไว้ก่อน และนึกถึงเมื่อก่อน ที่ใครๆชวนกินบะหมี่ซอสถั่วดำ แต่เขาก็ไม่อยากกินมัน ตอนนี้ถึงขั้นพร่ำเพ้อว่าทำไมตัวเองโง่ไม่ยอมกินมัน จนถึงขั้นร้องไห้สะอึกสะอื้น และพยายามดูส่วนผสมจากซอง และคิดที่จะทำเส้นบะหมี่ขึ้นมาเอง แต่สุดท้ายก็เหลวเปลวไม่เป็นท่า เขาคิดจะกินเครื่องปรุงให้หายอยาก แต่ก็อดใจไว้ก่อน แล้วก็ไปนอนคิด จนนึกออกว่าในขี้นกจะต้องมีเมล็ดพืชอยู่ในนั้น เขาเลยไปขูดขี้นกบนหลังคาเป็ดน้อย ในระหว่างนั้น นางเอกก็ยังคอยส่องดูเขาตลอดเวลา และเขาก็ไปถางที่เพื่อทำแปลงปลูกผักจากขี้นก แล้วก็ยังดัดแปลงขวดน้ำเป็นรองเท้า แล้วอยู่ดีๆ เขาก็ได้รสชาติจากเหงื่อของตัวเองขึ้นมา ก็เลยนั่งเลียขาเลียแขนตัวเอง ก็พบว่ามันมีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่ม นางเอกก็ยังส่องดูเขาทุกๆวันจนผ่านมาแล้ว2 เดือน และเธอก็เริ่มรู้สึกว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆ แต่เธอก็คิดว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว และอยากจะติดต่อกับเขา โดยใส่ข้อความลงไปในขวด และแอบออกจากบ้านไปยามค่ำคืน แต่เธอก็ต้องปิดบังใบหน้าใส่หมวกกันน็อกเอาไว้ เธอพยายามหลบหลีก ซ่อนเร้นจากผู้คนทั่วไป จนกระทั่งไปถึงกลางสะพาน แล้วขว้างขวดไปยังเกาะร้างด้วยพลังที่มีทั้งหมด เช้าวันรุ่งขึ้น เธอรีบมาส่องดูว่าเขาเขียนอะไรตอบมาบ้างไหม แต่ก็ไม่มีจน3 เดือนต่อมา พระเอกผมเผ้าหนวดเครายาวเฟิ้ม อยู่ต่ออีกหน่อยคงได้เป็นฤาษี และที่ advance ไปกว่านั้นก็คือ เขาเก็บเหงื่อใส่ขวดไว้หยอดใส่ไข่นกทอด อารมณ์เหมือนกินกับน้ำปลาเค็มๆ ส่วนแปลงผักก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็บังเอิญเจอกับขวดของนางเอกเข้า เธอส่งกระดาษ A4 มาเต็มแผ่น แต่เขียนมาแค่ว่าสวัสดีคำเดียว พระเอกก็เลยรู้ตัวว่ามีคนแอบดูเขาอยู่ เขาเลยรีบไปใส่กางเกงให้มันดีๆ แล้วก็ถามกลับไปว่าคุณเป็นยังไงบ้าง นางเอกดีใจมาก ผ่านไป 3 เดือนกับอีก 17 วัน สุดท้ายก็ได้คุยกันสักที เธอรีบไปส่งข้อความหาเขาอีกว่า เธอสบายดีขอบคุณมากๆ แล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง เขาก็ตอบว่าเขาสบายดีขอบคุณมากนะ นางเอกยิ้มดีใจและมีความสุขมาก แต่เขาก็คิดว่าเขากำลังติดต่อกับคนต่างชาติอยู่ เพราะส่งมาเป็นภาษาอังกฤษ และแล้วเขาก็เห็นต้นข้าวโพดที่เติบใหญ่อยู่หลังหุ่นไล่กา เขาดีใจมากที่จะได้ทำเส้นบะหมี่จากข้าวโพดสักที หลังจากนั้นนางเอกก็ตัดสินใจสั่งบะหมี่ซอสถั่วดำให้ไปส่งที่เกาะ พร้อมกับให้ค่าเช่าเรือเป็ดไปด้วย คนส่งปั่นเรือเป็ดไปส่งให้กับเขา ตอนแรกเขาก็ตกใจรีบไปแอบไม่ให้ใครเห็นหน้า แต่เอาเข้าจริงๆ เขาก็อยากกินมันมาก แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะคืนกลับไป แล้วฝากข้อความว่าบะหมี่ดำมันคือความหวังของเขา เขาคงอยากที่จะทำมันให้สำเร็จด้วยตัวเอง หลังจากนั้นนางเอกก็เอาบะหมี่เข้าไปกิน แล้วก็งงกับคำที่ว่าความหวังมันคืออะไร เธอเลยลองเปิดบะหมี่กินดู มันทำให้เธอรู้สึกถึงรสชาติแห่งความหวัง แล้วก็กินมันอย่างอร็ดอร่อย แล้วจู่ๆนางเอกก็โผล่หน้าไปให้แม่เห็น เธอบอกกับแม่ว่าอยากปลูกต้นข้าวโพดให้เตรียมข้าวของมาให้ด้วย แม่เธอถึงกับร้องไห้ที่ไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวมา2 ปีแล้ว แล้วนางเอกก็ส่งข้อความกลับไปว่าฉันขอโทษ และเขาก็ขอโทษเธอเช่นกัน นางเอกถึงกับร้องไห้น้ำตาไหล ดูทั้งคู่เริ่มมีความผูกพันกัน แล้ววันเวลาก็ผ่านไป ผลผลิตบนแปลงผักก็ออกมา เขาเอาข้าวโพดและผักต่างๆมาทำเส้นบะหมี่ และใส่ผงปรุงรสซอสถั่วดำลงไปคลุกเคล้า จนเขาร้องไห้กับความสำเร็จและความหวังที่เขาทำมันได้ จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ทั้งโดนแฟนทิ้งหนี้สินล้นพ้นตัว แต่นี่กับแค่บะหมี่ดำจานเดียว มันคงเป็นความภูมิใจของเขามากๆ เขาร้องไห้น้ำตาไหลพราก นางเอกก็ยินดีกับเขาด้วยเหมือนกันที่เขาทำมันสำเร็จ เธอส่งข้อความมาว่ายินดีด้วย พระเอกเลยถามกลับไปว่าคุณเป็นใคร ฉันไม่เข้าใจว่าเธอต้องการอะไร แล้วชีวิตในโลกออนไลน์ของเธอ ที่เธอเอารูปคนอื่นมาเป็นโปรไฟล์ ก็เริ่มมีคนจับได้ และเธอก็รับไม่ได้กับคนที่มาด่าทอเธอต่างๆ นานา เธอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่ทำลงไปมันคือโลกแห่งความฝัน เธอรีบปิดคอมและตัดจากโลกออนไลน์ทันที ในขณะที่ข้างนอก เริ่มมีพายุฝนกระหน่ำพัดเข้ามาที่เกาะจนข้าวของพังเสียหาย บ้านเป็ดน้อยก็ถูกพัดลอยไปกลางแม่น้ำ วันรุ่งขึ้นนางเอกก็เป็นห่วงพระเอกก็เลยรีบส่องดู เธอเห็นว่าสภาพรอบเกาะเละเทะไปหมด และเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเจอพระเอก เขารีบวิ่งหนีแต่ก็ไม่รอด โดนจับตัวเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่บอกว่าที่นี่เป็นเขตอนุรักษ์และเป็นที่สาธารณะ แต่พระเอกก็ขอแค่ให้เขาได้อยู่ที่นี่ นางเอกก็ส่องดูเขาอยู่ตลอดเวลา เธอสงสารเขามากๆ แล้วเขาก็โดนจับตัวขึ้นฝั่งไป นางเอกเห็นทุกอย่าง ก็เลยรีบวิ่งออกไปหา โดยที่ตัวเธอนั้นไม่ต้องปกปิดใบหน้าและตัวเองอีกต่อไป เธอวิ่งออกมาตามหาเขา แต่เขาก็ขึ้นรถเมล์ไปเสียก่อน เพื่อที่จะไปหาเธอที่ตึกสูงนั่น เธอวิ่งตามไปแล้วขึ้นไปบนรถเมล์ เธอไปแนะนำตัวต่อหน้าเขา แล้วก็พูดว่าคุณเป็นใคร พระเอกก็ยิ้มปนร้องไห้ออกมา ระหว่างนั้นรถเมล์ก็ออกตัวนางเอกเสียหลักลงไป เขาคว้ามือเธอเอาไว้ และนี่ก็เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ในขณะที่หนังก็จบลงพอดีค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับหนังเรื่อง Castaway on the Moon ส่องนักรักซะเลยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ